เฮ้ย Robux หมดใช่ไหม เอานี่ไป Thai Blox เว็บขาย Robux rate ราคาคุณภาพ เริ่มต้นที่ 1 บาทเท่านั้น เติมได้แล้ววันนี้เป็นต้นไป คลิปนี้มีคำหยาบคาย เรื่องมากก็ไม่ต้องดู ไปปิดไปเฮีย
แล้วห้อง เรียบ
<laughs> เร็วพลทหาร เฮ้ย
ครับ
What are waiting for?
Your mom.
สวัสดีพลทหาร ฉันคือจ่าแจ็ค วันนี้เราจะมายกพลขึ้นบกกันนะ
ครับผม
ครับผม
เฮ้ย ใครมันยิงไว้ฮิอุปกรณ์วันนี้ที่เราต้องเตรียมไปก็คือกล้อง แล้วก็ปืนคู่ใจ ในสนามรบปืนเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้พวกแกรอดกลับบ้านไปนะ แล้วก็อย่าลืมระเบิดด้วยล่ะ มันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยแหละ
ระเบิดผมเหียครับจ่าผมโยนเล่นลงน้ำไปแล้วอะจ่ามันหายอ่ะ
แกว่าไงนะ
ไม่มีแล้วครับ
ดีมาก นายเห็นสมรภูมิด้านหน้าหรือเปล่าพลทหาร
เรือมันบังหมดเลยอ่ะมองไม่เห็น
สัตว์กระสุนออกไอ้เหี้ย
เอาเหรอโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยมันมีพญานาคตามหลังเรือเราด้วยอ่ะเห็นไหม
เห็นถือปืน ถือปืน ถือปืน
ถือแล้ว
ถือปืน
ฮะ
เตรียม 1 2 3 วิ่ง
เนี่ย ทำไมมันติดเนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยติดเหี้ยแล้ววะ
โอ้ติดเนี่ย
เอ้
โอ้ยโอ้ยกูว่ายน้ำไม่เป็น
ยติดดินไอ้เหี้ย
พลทหารขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว
เอ้ ย
กูขึ้นจากน้ำไม่ได้
นี่พวกแกว่ายน้ำไม่เป็นกันหรือไง
ผมขึ้นจากเราไม่ได้ครับจ้า
จ้าว่ายน้ำไม่เป็นจ้า
ขึ้นมา เดี๋ยวกูลงไปช่วย
ผมขึ้นจากน้ำไม่ได้ครับจ้า
ไอ้เหี้ยกระโดดขึ้น กระโดดขึ้น กระโดดขึ้น เข้ามาใกล้ๆแล้วก็กระโดดขึ้น
ว่ายน้ำ
เออ
ดีมากเลย ตามฉันมา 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 มอบมอบ
เฮ้ยจ้า
มอบ
เอามองไงวะมองไงวะ
มอบมอบ
มา
ไอ้เหี้ย ตามฉันมาพวกเยอรมันมาอยู่ข้างหน้า พวกเยอรมันมาอยู่ข้างหน้า
ไปเลย
วิ่ง
เอ้ยมายังไง
ตามฉันมาพลทหารมอตามฉันมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมีเครื่องบินอนาคอนด้าด้วย
โอ้ย sniper 20 หลามอบ
จ่ากูเป็นง่อยไอ้เหี้ยเพื่อนร่วมทีมกูเป็นง่อย
เหี้ย จ่าน้ำมืดไอ้เหี้ย
เราเข้าใกล้แดนศัตรูแล้วยึดคำได้แล้วพลทหาร
โอ้ย
ถืออาวุธถืออาวุธถืออาวุธ
อะไรวะ
แบกอาวุธ
หลุมเหี้ยกูมองเห็นไหม
20 หลา 20 หลายิง นั่นน่ะ ยิง
เดี๋ยววะ เดี๋ยววะ
ด้านหน้าเรา พลทหารไปไป โอ้
โอ้โห
อย่าเพื่อบาดเกิด ยิงพลทหารมอด
ยิง
จ่าทำไมมันยิงไม่ออกล่ะ
มึงกดอายัง
โง่
เอ้าโอเค ลืม
ข้าพวกเยอรมัน เอ้ย
โอ้
ทำดีมาก
จ้า
ทำดีมากพลทหารเคอร์
เพื่อนมอส
ตามฉันมาตามฉันมาตามฉันมา
ไอ้มอส
ลงมาที่หลุม
ไอ้มอสตาย
ผมโดนยิง
ไอ้มอสตายไอ้มอสตา
ไม่
ยไอ้มอสตาย
ไอสัตว์ตายแล้วไงวะไอ้เหี้ย
ตรงนี้ ตรงรั้ว
จ่าโดนยิง
ให้ตายเถอะเคอร์ พลทหารเคอร์เข้ามาเข้ามา พลทหารเคอร์ ลุบลุบไปลุบ ฉันจะรอที่นาย
เราไปกันดิ
หาดชายนอมังดีแล้วกัน
โนมังดีเหี้ย
หาดซ้ายทองมึงดีอะไรวะ เราจะไม่เสี่ยงอันตราย
Holy shit bro โอ้ ลงลงลง
ไป
ไปเลย
ไอ้เหี้ยทำไมตัวกูติดไว้สัตว์
โอ้ โอ้ยเหี้ยตูดกูแข็ง
พลทหารมอดตามกูไอ้สัตว์ตามกูเฮ้ย
ผมติดหิน
โอ้ ยผมโดนยิงจ้า
ใจเย็นๆฉันมีระเบิด ปา
รัดมัน
มามา มาไปไล่ฆ่าพวกเยอรมันกัน โอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันมีปืนกลมัน
จ้าผมยิงได้จ้า
โอ้จ้าจ้าผมจ้าเอ้ยจ้า
มีปืนกล ถอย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 
จ้าผมมอตายหาจ้า
เอ้ย
พลทหารคือพลทหารคือพลทหาร
จ้าผมพัง
เฮ้ยมึงโยนระเบิดไปให้เรือมันดิ
ลงเรือลำเดียวกัน
มึงโยนระเบิดไปให้เรือมันดิ อ้าวเหี้ยจะแข่งอ่ะมันจะแข่งเรือเราเว้ยเอ้ยเรือออกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเอาขึ้น
ลงได้แล้ว
ค่อยๆไต่ ค่อยๆไต่จ้าอู้แหละ
ให้ตายเถอะให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะ เอ้ยเอ้ย จมน้ำจมน้ำบุบบุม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 
เอ้ยผมขึ้นมาได้แล้วจ้าจ้าอยู่ไหนเนี่ย
บุมมาเลย
เอาจ้าผู้ทิมผู้ทิม
หยุดเลิกเล่นได้แล้วนี่มันสนามรบไอ้สัตว์ขึ้นมาได้แล้วรายงานตัว
จ้าผู้ทิม จ้ามาแล้ว
ผมพลทหารเอเคอร์มาแล้วครับ
ดีมาก
ผมพลทหารซัมเมอร์มาแล้วครับ
ดีมาก ตามฉันมา ทำไมท่าหมอบมันเหี้ยมากเลยอะ
โอ้ย
ลัดเข้าป่า
มันยิงเฉียวตูนผมจ้ามันยิงเฉียวตูนผม
ลัดเข้าป่าลัดเข้าป่าหมอบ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 
มอง
เหี้ยเลยเนี่ย
ลัดเข้าป่านั่นอะ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยมันไม่เห็นมันไม่เห็นเฮ้ยเราเห็นพักเราเข้าไปพักในบ้านกันยังเห็นว่าบ้านอะ
โอ้
เฮ้ยมอบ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 
ยมันยิงเฉียวมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูปาระเบิดกูปาระเบิดระเบิดมอบ
อาจารย์
โอ้ย
เงี้ย
พลทหารไอ้เคอร์นายทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
เออเฮ้ยทำไม
คุณอานี่คือเองโดนยิง
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันลวดหนาม
เฮ้ยทำไม
มาไปข้างนอกไปครับ
ลวดหนามเฮ้ย มา ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่
ฉันมาแล้ว
ไหนวะ
อยู่นี่
เฮ้ย นั่นมันไอ้เคอร์
มันพลทหารไอ้เครื่อง
เราต่อสู้กับทีมอะไรนะจ่า
เยอรมันไงล่ะ
ไม่ใช่พม่าเหรอ
พม่าเหี้ยอะไรไอ้สัตว์นายพอมีระเบิดติดตัวไหมอะ
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนเดิม
พลทหาร
มีครับจ่า
สวยตามมา
มีครับจ่า
เราจะไปบึ้มบ้านมันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเจอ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 20 ล้าน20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 ล้าน
มา
มึงก็อย่ายิงดิไอ้ควาย
เฮียนั่งก็พอแล้วพวกมึงอะ มึงดูมึงลองส่องกล้องดิ เราเจอถ่านมันแล้วเว้ยถ่านมันอยู่นั่นอะตรงธงอะ
ไปยึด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 
เราต้องคานไว้แล้วขยายให้มันรู้เฮ้ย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 เจอเจอเจอ
ไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลย
sniper sniper เดี๋ยวกูเล็งกัน
เต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย
ล้มล้มกูฆ่ามันได้
ไป
ปาระเบิด
ไป
ปาระเบิดปาระเบิด ปาระเบิด ปาระเบิดข้างหน้าเต็มเลยปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิด
ปาระเบิดแล้วจ้า
ปาระเบิด
จ้าจ้า
โอ้ ย
โอ้ใจ
ไปยึดธงไปยึดธง มี โอ้
ไอ้อีกเลย
ข้างหน้าข้างหน้าไอ้วอสไล่ล่ามัน เอ้ยสวย
ตาย
ธงธงธงกูยึดธงกูยึดธง
เฮ้ย
รอก่อนรอก่อน
ตายจ้าตาย
รอ
จ้ามันมา
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ไอ้ตายเพื่อเข้ามาเข้ามาเข้ามากูจะยุกสู้ไม่ใจกูจะยอมไม่ถอย มึง
โอ้ผมเอาไปตัวหนึ่งครับจ้า
จ้าตามผมมาจ้าไอ้จ้าตามผมมาเนี่ย
โอ้ยมีเยอะมีเยอะมีเยอะ มาหลบหลังนี่ไอ้เหี้ยบังเกอร์อยู่นี่
กูกระโดดไม่ได้เดี๋ยวตอนเนี้ยไอ้
ล้มตัว
มัน เคยกดชิปกดชิป
กูกดเลยเนี่ยมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนอกจากคลานอ่ะ
เฮ้ยมานี่ฉันมาช่วยเรา ขึ้นลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
มันลุกไม่ได้
กดชิปไงสัตว์ sniper สอยมันดิพลทหารมอส นายเป็นพลแม่นปืนไม่ใช่เหรอพลทหารเคอร์มาตรงนี้
สอนเงี้ย
ใครมึงไปนอนตายตรงนั้นไอ้สัตว์
ไอ้เคยกดเอ็กไอ้เคยกดเอ็ก
อ้าว อ้าว อ้าว
อ๋อ
คุย
นายจะยอมแพ้ทำไมพลทหารเคอร์
ทหารเคยยกมือทำไมเนี่ย
เฮ้ยมันเห็นเราแล้วมันเห็นเรา ไอ้เหี้ยมาข้างหน้า20 ล้านตัว20 ล้านตัวมันออกมันออกมันออกไม่มอสมอส
เฮือ
พลทหาร
เฮือ
ทางขวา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 15 เมตร
พวกเราทำได้
มอบมันเห็น โอ้ยตายเถอะนี่มันสนามรบของแท้เลยพลทหารมอสอยู่ไหน
ไม่เป็นไร พวกเรา เหี้ย
ไอ้เหี้ยเคอร์มอบไอ้สัตว์มันเห็นแล้ว
ผม บ้าไปโง่
เออ
จะสั่งให้แกมาไปโง
ไอ้เหี้
่
ยมันมากันเต็มเลย
เฮ้ยแม่น้ำ
กูตาย
ลงแม่น้ำไอ้มอสโอ้โอ้ ไอ้เหี้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ยิงสกัดยิงสกัด
มันมาแล้วมันมา
อ้า <coughs> กูตาย